ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่าน ทางกลุ่มช่องอาจารย์ลุงพารวยทุกท่านเลยนะครับ สำหรับวันนี้ ผมก็จะมีสูตรอีกหนึ่งสูตรมานำเสนอนะครับเป็นสูตร P2 นะครับ P2 เดินยาวมาแล้ว78งวดนะครับงวดนี้คืองวดที่79นะครับ สูตรนี้ผมนำลงมาเสนอหลายครั้งแล้วนะครับตั้งแต่เปิดช่องของอาจารย์ลุงมานะครับ ยังไม่เคยผิดเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยขอฟังคำเตือนนิดนึงนะครับ คำเตือนตัวเลขนี้เป็นเพียง แนวทางคิดคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนให้มีการเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรามาดูสูตร ชุด P2 นะครับสูตรชุดนี้ผมใช้รหัส สูตรว่า P2 งวดนี้คืองวดที่79แล้วนะครับ สูตรนี้ถูกมาทั้งหมด78งวดแล้วนะครับงวดที่แล้วก็ได้นำเสนอทางช่องอาจารย์ลุงไปนะครับ สูตรนี้ถ้าเรา มันเป็นสูตรเต็มนะครับสูตรนี้จะมีทั้งหมด24ตัวนะครับของงวดวันที่1มิถุนายน2566นะครับ เป็นสูตรฉบับเต็มนะครับ เดี๋ยวขยับให้ดูเห็นชัดๆนะครับ นี่คือสูตรฉบับเต็มนะครับเรามาดูย้อนสถิติของสูตรนี้นะครับ อย่างผมลงให้ตั้งแต่งวด ที่ลงให้ตั้งแต่งวดที่ออกบน583ล่าง42นะครับ สูตรนี้สังเกตดูสถิติชอบเดินมาบนนะครับจะ อย่างงวดนี้ก็ถูกบนล่างนะครับ ที่ผมลงให้ งวดนี้ถูกไปที่ล่าง อันนี้ถูกบนถูกบน อันนี้ถูกบนล่างนะครับ ถูกบนล่างถูกบน และก็ถูกบนนะครับ อันนี้ถูกล่างถูกล่างถูกล่างและก็ถูกล่างนะครับงวดนี้เดินมาที่งวด นี้คืองวดที่79แล้วนะครับ ผมย้อนสถิติให้ดูนะครับที่ว่ามันเข้ามาตลอดยังไม่เคยหลุดเลยนะ อย่างอันนี้ก็ถูกบนล่างนะครับอันนี้ก็ถูกไปที่บน สูตรนี้ก็ถูกไปที่บนล่างงวดนี้ก็ถูกไปที่บนนะครับ อันนี้ก็71ถูกไปที่ล่าง อย่างงวดที่ออก01965นะครับอันนี้ก็ถูกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับและงวดล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งออกไปบน903ล่าง99นะครับอันนี้ก็เข้าไปที่บนนะครับ อย่างงวดใหม่นะครับคืองวดที่79นะครับเลข เด่นที่ผมวางให้คือ9123นะครับ เมื่อจับชุดออกมาแล้ว24ตัวก็จะได้ชุดเต็ม ตามนี้เลยครับ24ตัว มันเป็นชุด ฉบับเต็มนะครับถ้าใครจะเลือกไปใช้งานให้นำเลข เด่นมาจับตัดนะครับเลขก็จะน้อยลงนะครับ แต่สำหรับ ถ้า ใครจะให้ผมตัดให้ก็อย่างยกตัวอย่างงวดที่แล้วนะครับผมตัดให้ผมนำสูตร P1 กับสูตร P2 มาประกบกันนะครับงวดที่แล้วก็ถูกนะครับถูกไปที่03นะครับ ผมนำ2สูตรมาประกบกันเลขเด่นมันจะได้012นะครับเมื่อไปเทียบกับเลขเด่นของอาจารย์ลุงก็จะวิ่งอยู่ที่0กับ1นะครับผมก็จะวางให้2แถวได้แค่12ตัวนะครับ ก็จะถูกไปที่03นะครับอันนี้คือ ใช้2สูตรประกบกันเลขมันจะเหลือแค่12ตัว อันนี้ก็เลขไม่เยอะนะครับถ้าใครจะเลือกไปใช้ซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลก็ได้อันนี้เป็นตัวอย่างของงวดวันที่16ของงวดที่แล้วนะครับ อย่างงวดปัจจุบัน ผมเอาชุดเต็มให้ดูก่อนครับชุดนี้ แล้วก็สำหรับคลิปหน้าผมจะลงสูตร P1 นะครับสูตร P1 ก็เดินดีนะครับเดินมาแล้วทั้งหมด100เข้าสู่งวดที่132แล้วนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับ จะมาประกบกับสูตร P2 นะครับเลขที่ได้ก็จะน้อยลงเหมือนที่ผมให้ดูอย่างเมื่อกี้นะครับ เราก็สามารถนำเลขไปคัดเล่นซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลได้เลยนะครับ งวดนี้ก็ยังมั่นใจอยู่เหมือนตามเคยนะครับว่ายังไงก็ถูกทุกงวดครับสูตรนี้เดินยาวมา79งวดยังไม่ผิดนะครับ อย่างสูตร P1 ก็เดินยาวมาทั้งหมด131งวดงวดที่ผมจะลงให้ก็จะเป็นงวดที่132อันนี้ก็ ยังไม่เคยหลุดนะครับก็ถูกมาจะนำมาประกบให้กับ FC ดูนะครับ ผมจะให้ดูชุดเต็มก่อนนะครับสำหรับวันนี้สำหรับสูตร P2 ผมเห็นว่าเดินดีเดินยาวเลยนำมาเสนอต่ออย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่เปิดช่องมายังไม่ เคยหลุดเลยนะครับ ผมทำ มาทั้งหมด79งวดยังไม่เคยหลุดเลยนะครับ ช่องหวยอาจารย์ลุงผมก็จะนำเลขแม่นๆนะครับ เดินดีๆมาวางให้กับ FC ทุกท่านไว้พิจารณาซื้อฉลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมทางช่องอาจารย์ลุงอย่างต่อเนื่องนะครับ อันนี้คือสูตร P2 นะครับ ให้ FC นำไปพิจารณานะครับ หรือว่าจะรอคลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำชุด P2 P1 มาตัดให้นะครับ แล้วก็จะได้เลขเด่นที่ชัดเจนขึ้น ก็ยังมีอีกหลายสูตรนะครับที่ยังเดินดีนะครับ อย่างสูตรปักหลักล่างตรงๆ โดยไม่ต้องกลับ อันนี้งวดที่แล้วก็ถูกครับ ก็จะนำมาเสนอให้กับ ในคลิปถัดๆไปนะครับ หรือว่าจะเป็นชุดมหาโชค ชุดนี้ก็เดินยาวมาเกือบ100 งวดก็ยังไม่เคยหลุดนะครับ ก็จะนำมาประกบเลขกัน นะครับ ก็จะเหลือน้อยชุดอย่างงวดที่แล้วก็ถูก ผมวางให้ 12 ตัวนะครับ ก็ถูกไปตรงๆนะครับที่ 03 อย่างชุดมหาโชค ก็จะนำมาเสนอให้ในคลิปถัดๆไปนะครับ คอยติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้เป็นของสูตร P2 นะครับ สูตร P2 เดินดีเดินยาวมา 79 งวดแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้โชคดีในงวดของวันที่ 1 มิถุนายน 2566 ที่จะถึงนี้นะครับ ขอให้เฮงๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอสวัสดีครับ